อุ้ยต้อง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 บอกเลยว่าคือเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติอีกหนึ่งรางวัล ทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งที่นอกจากเราจะได้กำลังใจอยู่แล้ว ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตระหนักอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าคือเรื่องของเพลงลูกทุ่งมันทำให้เราได้ใช้ภาษาไทยมาโดยตลอดนะคะ คือส่วนตัวของตาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่พูด ไม่ได้เกิดความมั่นใจหรือว่าการร้องเพลงก็ไม่ได้มาจากความมั่นใจหรือเก่ง ทุกอย่างที่หลายคนคือให้รางวัลหรือว่าชื่นชมเรานะคะ มาจาก การที่เรา ผ่านกระบวนการในการที่เราถูกฝึกมาแล้ว ถูกสอนหลายๆอย่าง เราก็อยากจะพัฒนาให้มันดูคมขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ซึ่งจนทุกคนอาจจะนำไปเป็นแบบอย่างในการไปประกวดร้องเพลงก็ตามนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันมีต้นน้ำมันมีต้นทางนะคะ ที่ทำให้วันนี้เราได้รับรางวัลก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็มีส่วนส่วนของกำลังใจในในปลายทาง นั้นยิ่งทำให้ให้เราอยากทำให้ผลงานให้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
จริงๆเพลงลูกทุ่งกับภาษาไทยถูกเคี่ยวเข็ญถูกเคี่ยวเข็ญจากคนเบื้องหลังขนาดไหนครับว่าต้องต้องเนี้ยบ
<laughs> หลายคนถ้าถ้าเห็นขั้นตอนการทำงานเบื้องหลังของครูสลาคุณนุชน่าจะรู้ว่าไม่เคยปล่อยผ่านอะไรง่ายๆเลยค่ะ บางคนคือถ้าไปรายการแบบผ่านผ่านผ่านนี้ไม่ไม่ได้ผ่านง่ายๆ สี่ห้าชั่วโมงขึ้นไปต่อหนึ่งเพลงแน่นอนสำหรับต่าย อรทัย
เก็บทุกรายละเอียด
เก็บทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบจดนะคะ แล้วก็ในกระดาษนี่คือมันมีเนื้อเพลงมาอย่างสะอาด แต่พอร้องเพลงเสร็จ สี่ห้าชั่วโมง มันจะมองไม่เห็นเนื้อเพลงเลย <laughs> จะเห็นทุกคำว่าครูบอกอะไรบ้าง แล้วก็จะจดลงไป แล้วเราก็เราก็จะทำให้เราจำได้ขึ้นใจมากขึ้นว่าครั้งหน้าถ้าเราจะทำงานเพลง เราจะเห็นว่าอันเนี้ยมันอาจจะมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็จะจำได้
อืม
มากขึ้น
เมื่อกี้ที่บอกว่าคือพ่อลูกทุ่งต้องเป็น ตัวอย่างให้กับคนฟังแล้วก็นักร้องรุ่นหลังๆด้วยถูกไหมครับพี่
ก็ถือว่ามีส่วนมากนะคะ เพราะว่าคืออย่างความบันเทิงมันก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเราจะต้องได้ฟังเพลงที่เกี่ยวกับเพลงจะเป็นแนวอีสานแนวภาคกลาง แนวภาคใต้ภาคใดก็ตามนะคะมันคือมันนำทางด้วยภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ แตกต่างกันที่ท่วงทำนองเท่านั้น แล้วก็ประเภทของเพลงเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ใช่
ตอนนี้ฤดูฝนแล้วครับพี่งานเพลงเป็นไงบ้างคะงานคอนเสิร์ต
งานเพลงมาเรื่อยๆค่ะ ก็ใกล้จะปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ
อืมอืม
เร็วๆนี้ฝากทุกคนด้วยคือพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
เออเอาเหรอ
<laughs> เร็วมากพรุ่งนี้ค่ะ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ
ชื่อเพลงว่า
อ่ะบอกได้หรือยังบอก
พูดได้ไหม
บอกได้แล้วแหละ
ค่ะ
<laughs> ลืมอ่านไลน์กลุ่มนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่นะคะสำหรับชีวิตของต่ายด้วยในเส้นทางเพลงลูกทุ่งด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนมา challenge ด้วยกันเยอะๆ แล้วก็ฟังกันเยอะๆ แล้วก็ส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆค่ะ
เหมือนเพลงนี้จะได้เห็นพี่ต่ายเต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกมาในแนวไหนนะคะ แต่ว่าคือคือคืออยากจะใช้คำว่าเพลงเต้นแบบต่ายนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่สายแดน
<chuckles> ใช้เขาแบบตาย
แบบต่าย คือก็จะเต้นได้ในในศักยภาพที่ต่ายมีแล้วก็ซ้อมอย่างเต็มที่คืออัดวิดีโอไว้แล้วเราก็ไปซ้อมด้วยตัวเอง
อ่า อืม
แล้วก็คิดว่ามั่นใจมากที่สุด แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะตั้งคำถามกับครูตลอดว่าทำไมพี่ต่ายเต้นไม่เหมือนน้องๆแดนเซอร์ <laughs> ตลอดเลย แต่ว่าสนุกมากนะคะ สนุกมากวันถ่ายทำก็อยากจะให้ทุกคนฝึกเต้นกันเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะท่าท่าท่อนฮุกนะคะ อยากให้มาเป็นกำลังใจให้พี่ต่ายหน่อยว่าเออมันเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พี่ต่ายตั้งใจมากค่ะ
อ่า ใช้เวลานานไหมคะในการซ้อมเต้นของพี่ต่าย
นานไหมเหรอคะเขาเขาอ่าต่อท่าได้ได้วันละท่อนเองเนาะ
ค่ะ
ได้วันละท่อนก็เจอครูอ่ะหลายครั้งอยู่ แล้วก็พี่ต่ายก็อัดวิดีโอมาแล้วก็ซ้อมด้วยตัวเองนะประมาณยี่สิบกว่าวัน
อืม อ่า
คือซ้อมทุกวัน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 แล้วก็อัดอัดให้เขาด้วยให้ทีมงานด้วยแล้วก็มารวบรวมกัน ก็ถือว่า อาจจะชั่วโมงบินไม่เท่ากับน้องๆหลายๆคน แต่ว่า รางวัลของความ ตั้งใจเนี่ยมีเต็มร้อยแน่นอน
เขาเขาเขามีเปลี่ยนท่าเพื่อพี่ต่ายบ้างไหมคะ
<laughs> อู้
ปรับท่าต่าง
ตอนแรกเขาส่งท่ามาให้โอ้โหแบบมือมาเป็นระวิงเลยไม่รู้ว่าพี่ต่ายก็บอกโอ้เราสายร้องเนาะเราไม่ใช่สายเต้นปรับให้พี่ต่ายหน่อยกังวลว่าถ้าวันหนึ่งไปหน้าเวทีอ่ะเราจะตั้งร้องด้วยเต้นด้วยเกรงว่ามันอาจจะมาไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ปรับให้หน่อยจะได้เต้นได้ด้วยร้องได้ด้วยอ่ะ
ๆอ่า
จริงๆเพลงนี้แฟนๆจะเซอร์ไพรส์ไหมว่าไม่ค่อยได้เห็นพี่ต่ายแบบออกขยับแข้งขยับขา
อืมไม่ได้ออกสเต็ป
เขาก็เห็นพี่ต่ายโยกโยกเขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กัน <laughs> โอ้ยแต่แต่ว่าก็ลุ้นตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะเวลาอ่า เอ็ม วี มันเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็อยากเห็นผลงานเต็มๆของเรา
อ่าอันนี้เขาจะมี challenge มีอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่ต่าย
เราก็พยายามอยากให้ทุกคนได้มาร่วม challenge กัน
อ่า
นะคะแล้วก็ส่งข่าวทุกคนอยู่นะคะซึ่งเดี๋ยววันที่ปล่อย เอ็ม วี ไปจะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันแน่นอนค่ะ
พี่ต่ายต้องเต้นให้ดูก่อนนะสิมันถึงจะรู้ว่า
โอ้ยที่โอ้ <laughs> โอ้ยอยู่หน้ากล้องเยอะๆแล้วเขินอะ
แล้วอันนี้เห็นแบบว่าแฟนคลับเขาแซวกันว่าแบบที่พี่ต่ายเต้นนะคะแบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แปดของโลกอะไรเงี้ย
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
สิ่งมหัศจรรย์ที่แปดเลยเหรอคะ
คืออะไร ใช่เห็นเขาบอกอย่างงี้ก็เลยสงสัย
แสดงว่ามันแปลกจริงนะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะก็ก็ก็เต็มที่อ่ะเต็มที่ถ้าหลายๆคนคืออุ้ยมันมีเป็นความแปลกใหม่หรือว่าทุกคนเห็นแล้วมันรู้สึกว้าวแล้วก็เราก็ดีใจเนาะจะได้พัฒนาศักยภาพที่ที่เราเรามีอันอาจจะแบบน้อยมากๆเนี่ยให้มั่นใจมากขึ้นโอกาสหน้าถ้ามันมีเพลงเร็วเราก็อาจจะมั่นใจมากกว่านี้
รีสอร์ทบ้างพี่ต่ายรีสอร์ทตอนนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้เหมือนจะพี่ต่ายจะอยู่เอ่อรีสอร์ทเยอะเนาะ
ค่ะ อ่าเมื่อก่อนอ่ะอยู่กรุงเทพบ่อยเป็นถือว่าเป็น center หลักนะคะแต่ว่าตอนนี้พอเรามีรีสอร์ทนาไทยนาต่ายที่นครนายก ที่นั่นก็คือพยายามที่จะไปเจอเจอทุกคนทุกวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะคะให้ให้ได้ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนไม่มีงานจ้างก็จะพยายาม ประกาศลงเพจนะคะว่าไปเจอกันได้นะคะไปทานเครื่องดื่มไปเช็คอินก็อย่างเมื่อคืนก็เพิ่งเดินทางมาจากที่นาไทยนะคะมาเพื่อมาร่วมงานแล้วก็วันไหนที่ไม่มีงานคอนเสิร์ตก็ไปเจอกันที่นาไทยได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนให้การต้อนรับอบอุ่นมากแล้วก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ
อันนี้มีเกณฑ์ขยายหรือว่ายังไงบ้างไหมพี่เพราะว่ากระแสตอบรับก็ดีมากๆเลยเหมือนกัน
ตอนนี้มีคาเฟ่แล้วแล้วก็มีครัวเล็กๆนะคะซึ่งห้องพักก็จะเป็นสไตล์แคมปิ้งเป็นเต็นท์กระโจมซึ่งก็มีไม่กี่หลังแต่ว่าการที่จะขยายต่ออาจจะทำได้ไม่มาก
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นห้องที่เป็นเป็นห้องจริงๆที่บางคนอยากไปสัมผัสสไตล์แคมปิ้งแต่ไม่มั่นใจที่จะนอนเต็นท์ก็มีก็จะมีกลุ่มที่แบบว่าก้ำกึ่งอยากไปสัมผัสแต่ไม่กล้านอนเต็นท์เราอาจจะทำเป็นห้องพักขึ้นมาแต่ว่ายังเป็นโครงการในอนาคตอยู่คือขยายขยายอาจจะไม่ได้ขยายใหญ่มากได้อยู่ประมาณเท่านี้เพราะว่าตัวต่ายเองก็ดูแลทุกอย่างแล้วก็รวมถึงบุคลากรเราไม่ได้เพิ่มมากไปกว่านี้ก็จะเป็นแบบทีมงานที่ ที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแล้วก็โยกไปทำงานที่นู่นพอมีงานจ้างแล้วก็ไปด้วยกันพอไม่มีงานจ้างแล้วก็กลับไปที่นาอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะต้องบริหารบุคลากรที่เรามีให้ให้ได้คุ้มที่สุดค่ะ
อืม จริงๆสำหรับการทำที่พักอะพี่ต่ายบางคนอาจจะเจอปัญหาแบบคนมาพักแล้วแบบซนเหลือเกินพังนู่นพังนี่พี่ต่ายเคยเจอบ้างหรือยังพี่
อืม เยอะค่ะ <laughs> ก็คือถือถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากปกติมากๆแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจผู้ประกอบการนะคะที่ที่ทำธุรกิจเรื่องบริการที่พักนะคะซึ่งเวลาเราไปอ่ะแม้แต่ตัวเราเองบางครั้งบางทีเราเราไปแล้วเราจะมีความต้องการมาเป็นอันดับแรก
อ๋อ ค่ะ
นะคะซึ่งต้องการในแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม
คือมาตรฐานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่ในมุมของเราเราก็จะพยายามอธิบายว่าที่นี่มันก็จะเป็นแบบสไตล์แคมปิ้งนะคะแบบ เรามีกระโจมให้ได้นอนมีที่นอนมีแอร์มีห้องน้ำส่วนตัวให้ก็จริงแต่ว่าคือเรื่องอาหารเราอาจจะไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เราอนุญาตให้ทุกคนคือนำมาแบบปิ้งย่างเองได้
อืม
ซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เช่าซึ่งแน่นอนว่าจะมาแบบว่าโรงแรมห้าดาวอาจจะคาดหวังที่นี่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็อำนวยความสะดวกมีครึ่งหนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นอยากให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมเตรียมอาหารปิ้งย่างไปเองมันก็จะได้แบบสนุกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พังที่สุดคืออะไรพี่ที่แบบมันดูบ่อยมากเลยอันนี้
จะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆแบบตัวเล็กๆไปสักสองสามคนอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่วัยของเขาซนนะเนาะเราจะห้ามไม่ได้เลย
อืม
เราก็ก็จะที่นอนหมอนมุ้งกระจายแล้วก็คือมันเต็มไปหมดเลยค่ะในห้องคือเราก็เริ่มใหม่แต่แตกหักไม่ไม่มียังไม่มีค่ะแต่แน่นอนว่าที่นอนผ้าห่มหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่กันคนละที่ตุ๊กตงตุ๊กตาเอาเก็บกันใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แตกหักไหมพี่ อืม
แต่เขาทำทำตามข้อตกลงไหมครับพี่ต่ายแบบว่าถ้าสมมติมีอะไรเสียหายอย่างเงี้ยต้องชดใช้ค่าเสียหาย
เรา
เออเราก็มีเราก็มีมีกฎขึ้นมานะคะคือก็จะบอกให้ทุกคนเราจะบอกให้ทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดในในเพจก่อนก่อนที่จะมีการจองห้องพักอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนก็จะทราบมา มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างแต่เราก็จะมาอธิบายหน้างานอีกทีนะคะตอนที่เช็คอินเข้าว่ากฎกติกาเราเป็นอย่างนี้ก็ก็มีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เจออะไรหนักๆขนาดนั้นเจอแบบว่าที่เราเข้าใจได้ว่าอ๋อตามวัยเนาะหรือบางคนอาจจะความต้องการไม่เท่ากันหรือบางบางท่านอาจจะไปพักแคมปิ้งแต่อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความแตกต่างกัน
ขโมยขโมยมีมาไหมพี่ขโมยขโมยของกลับบ้าน
เขา อุ๊ย <laughs> ยังไม่มีค่ะยังไม่มีแต่ว่า
เออ
อย่าเจอเลยเราเราเนาะคือพื้นที่ตรงนั้น
เออ
แต่ว่าสิ่งที่เราเราเราการันตีให้ทุกคนได้รู้สึกแบบอุ่นใจมากขึ้นเราก็จะมีแบบสายตรวจมาแบบตรวจตลอดในในเขาก็จะบริหารมานะคะมาแบบทุกวันแล้วก็เราจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็เราก็จะแบบมีทีมงานที่คอยดูแล ด้านหน้าฝั่งตรงกลางแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นทีมงานของต่ายที่อยู่ดูแลอยู่แล้วถ้ามีลูกค้าไปพักค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเอาง่ายว่าเจอแต่ลูกค้าน่ารัก
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นกลุ่มแฟนๆเพลงน่ารักมากบางคนก็คือเป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้วตั้งแต่เปิดมาแล้วก็มาให้กำลังใจตลอดค่ะ
ทุกวันนี้คือจองที่ที่พักนี่ถูกจองเต็มทุกวันไหมคะ
อ่าเสาร์อาทิตย์เนาะส่วนมากคือถ้าทุกคนทำงานที่กรุงเทพอะคือมันมันใกล้กรุงเทพอันนี้ก็อ่าถือว่าทุกคนตัดสินใจได้ง่ายก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเต็มเพราะว่ารีสอร์ทของเรามันมีไม่กี่หลังเราก็ทำในกำลังที่เราทำได้พอคนจองปุ๊บอ่ะเต็นท์ใหญ่มันมีทั้งหมดเก้าหลังคือเก้าคนจองก็คือเต็มแล้วแล้วก็เต็นท์เล็กมีตอนนี้มีทั้งหมดแค่แปดหลังซึ่งก็ถ้าแปดคนจองก็คือเต็มแล้วก็ต้องก็ต้องรออาทิตย์ถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมรับมือกับ high season ไงบ้างครับแบบช่วงหน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วเหมือนกันครับพี่
เตรียมยังไงเหรอคะเต็มที่ค่ะ <laughs> ก็เตรียมความพร้อมโดยเฉพาะความสวยงามนะคะแน่นอนถ้าทุกคนไปอ่าไปไปพักที่นั่นก็จะคาดหวังว่าเออพื้นที่ของเราสวยให้ได้ถ่ายรูปมากน้อยแค่ไหนไปเช็คอินหรือว่าไปทานกาแฟไปทานข้าวไปอะไรแบบนี้ค่ะคือเราก็พยายามที่จะดูแลต้นไม้ดอกไม้แล้วก็จัดมุมต่างๆให้ทุกคนได้ไปสัมผัสและถ่ายรูปกันจริง
แล้วก็จะได้เจอพี่ต่ายด้วย
ๆได้เจอแน่นอนค่ะ <laughs>
อ่ะ
ต่ายค่ะพี่ต่ายปีนี้มีชื่อเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดอีกครั้งค่ะ
เข้าชิง
จากปีที่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อดีใจนะคะก็ยังยังคงเป็นอีกปีที่ที่อ่ะแฟนๆก็มีความหวังนะคะซึ่งแต่เอพอได้มีชื่อเข้าชิงคือจะทุกปีเลยนะคะก็รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะอย่างน้อยเราก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆนะคะแล้วก็จากทุกองค์กรและจากทุกหน่วยงานเลยที่จัดงานนะคะเราก็เอ่ออยากจะบอกว่าเพลงเราได้มีโอกาสเข้าไปชิงนะคะจะได้หรือไม่ได้เราเราก็ถือว่าเราได้มีชื่อไปอยู่ตรงนั้นนะคะก็ดีใจแล้ว
อยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่แบบคอยสนับ ในนามของพี่ต่ายตลอด
คือขอบคุณตลอดเส้นทาง ยี่สิบ ปีนะคะ อยากจะบอกว่าอัลบั้มชุดแรก ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์นะคะ ต่ายบอกว่าอัลบั้มชุดที่หนึ่งเนี่ยคือได้รางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่เส้นทาง ยี่สิบ ปีมันมากกว่าการถูกรางวัล นะคะ มันประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ ต้องต้องบอกว่า กำลังใจของทุกคนมันทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เราสามารถฟันฝ่า อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ แม้แต่คำติหรือชมนะคะ มันทำให้เราได้มีโอกาสพัฒนา นั่นคือโอกาสนะคะ ทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านบวกด้านไหนก็ตาม ต้องขอบคุณทุกๆแรงใจ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่มีให้
ดูละคร ซีรีส์ ซิตคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.